สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เอ่อรถแห่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่อง บ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับครับ ช่วงแลงๆครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เอ่อบรรยากาศหลังเวทีมื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใดนะครับ อ่าบุกหลังเวทีครั้งแรกของบ่าวเบียร์นะครับ มาเบิ่งทางครัวก่อนนะครับมื้อนี้ โอ้ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับ
นี่ครับพี่น้อง อยากแซ่บต้อง น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง
เท่านั้น
เท่านั้นนะครับนี่รู้สึกยอดเลยครับพี่น้อง
แซ่บปากแดง
สวัสดีครับ
อืม ครับมื้อวันมื้อวันมื้อวันหรือมื้อวันก่อนนะที่ว่าแม่ตำมีหยังนะจำให้พ่อโจไหม อัน
บอกเดี๋ยวบักคันนี้เอามาให้แม่ได้แม่สิตำให้กินแม่
เมียง พูดบักต้องเต็มต้นเลยนะ
แม่เอามาเลยแม่สิตำ
ไอ้ผมเห็นแม่ใส่หยังบักเขือคืนน้ำมีหยังมื้อนั้น
เขือคืนคันนี้บักเขือคืนเดี๋ยวไปซื้อบักเขือคืนอยู่ตลาด ไปซื้อเด้อ
ตลาดอยู่นี่แม่
เออซื้อแค่ห้าบาทสิบบาท
นี่ครับเพิ่นสิตำบักหุ่งเนาะครับ
ยี่สิบบาทพอ
ตำบักทั่วใส่บักฮุ่ง
อ๋อตำบักถั่วบ่แม่นตำบักหุ่งแม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นครับ
นี่ครับบรรยากาศหลังครัวครับ
ว่าใส่บักหุ่ง
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับ
นี่มาอีกแล้วครับส่วน สวัสดีครับอาจารย์
ไปทางใดดี <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็กำลังลงชุดกันนะครับ ลงกล่องนะครับ เอาไปทางพี่ดีกว่าครับ ทีมงานก็กำลังกางเต็นท์นะครับ อ่าโอ้เพิ่นล้อมสังกะสีแล้วตัวนี้ครับ ผมขับรถตู้ครับอาจารย์ <laughs> ขับรถตู้มาให้แอดมินมื้อนี้ครับ <laughs> นี่ครับมันก็สิจื้นๆจักหน่อยนะครับ อ่าทีมงานก็ซักผ้าซักแพรนะครับ โอ้ใกล้แล้วล่ะครับเพิ่นเฮ็ดคราวเดียวเนาะ แล้วว่าสิมาถ่าย ชุดลำโพงสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ <laughs> แดดมันร้อนนะครับเมื่อกี้แดดร้อนแรงนะครับ <laughs> นี่ก็ ทีมงานก็กำลังติดตั้งนะครับ ระบบอ่า เวทีแสงสีเสียงนะครับ อืมก็ คนละไม้คนละมือนะครับ <laughs> นี่ อ่าพี่น้องว่าให้ถ่ายให้เบิ่งแหน่นะครับ นี่รถลำโพงนะครับ ส่วนแอมป์เพิ่นก็บ่ทันได้เปิดนะครับนี่ ระบบ ไฮดรอลิกนะครับโอ้บังใหญ่แท้ นะครับน้ำหนักหลายตันนะครับ กระบอกใหญ่กระบอกคู่อะไร แอมป์เพิ่นก็สิอยู่ข้างหน้านี่หว่านะครับเนาะ นี่เพิ่นก็บ่เพิ่นบ่ทันเปิดนะครับเพิ่นเปิดไปอยู่เดี๋ยวช่วงเพิ่นเปิดเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเที่ยแล้วกันนะครับ
แม่เตะเขาให้ยักบาทเนี่ย จะว่าใส่ว่า เตะเตะเลยตัวพอเตะเตะเตะบวกเข้ามาจักหน่อยเตะเข้ามาทางไหนเหรอ
<laughs> ไปได้ครับ อ๋อ จั่งซี้แม่นบ่ครับ
บ่เตะอันกีดีขึ้นมานี่ไหม เอออีกพอนั่นล่ะขอบคุณมาก
ครับ <laughs> นะครับก็
ร่วมด้วยช่วยกัน
<coughs> เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวอย่าอย่าไปเกะกะเพิ่นนะครับเพิ่นเอ่อทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งมุมนี้ก็แล้วกัน เพิ่นก็กำลังทำงานกำลังเร่งนะครับมื้อนี้ก็สิค่ำจักหน่อย ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมงแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะบ่มีปัญหาครับน่าจะทันนะครับเพราะว่านี่ก็ลงเริ่มลงฟลอร์หน้าแล้วครับ นี่ฟลอร์ฟลอร์หน้าลงแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิมีแผนกไผแผนกมันนะครับก็สิปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคราวเดียวเห็นเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี้นะครับ อืม เอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานพี่ๆสตาฟพี่ๆคอนวอยทุกๆท่านนะครับ อ่ะ อืม อันนี้ก็ กำลังตั้งฮ้านมีครับฝั่งนี้ โอ้คัน เคลียร์สามต้นนี้นี่คือสิเหมาะมากนะครับสำหรับเวที นะครับ เป็นได้ลานบักกว้างเลยนะครับ อ่าตามที่เพิ่นคาดการณ์กันน่าจะเต็มนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ คนน่าจะเยอะนะครับวันนี้อ่าขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับปัดเป่าให้ทีมงานได้ทำการแสดงนะครับ มื้อนี้อ่า พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันได้ครับอ่า บ้านพานนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัด สกลนครนะครับ <laughs> นี่ทีมงานก็กำลังติดตั้งนะครับ อืม ก็ประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง งานพรุ่งนี้นะครับ อ่าบ้าน ติดต่อบ่ครับอ่า พี่น้องทางเมืองเลยนะครับพ้อกันนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ สี่ยกพลหมอลำเพลิน ไปหาพี่หาน้องนะครับ บ้านติดต่อนะครับ เมืองเลยเจอกันครับพรุ่งนี้ แล้วก็คิวงานรถแห่เรานะครับอ่า เดี๋ยวบ่าวเบียร์ได้กลับไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ วันที่สองนะครับ บ้านฉนวนนะครับตำบลสร้างแซงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ <laughs> อาจารย์เนี่ยกำลังทำงานแล้วเราก็ อยู่มุมพี่ก็แล้วกันนะครับ อ่าส่วนวันที่แปดบุญบั้งไฟบ้านบ่อใหญ่ครับเราอยู่อ่าหมู่สิบเอ็ดนะครับ อ่าประจำการให้อ่าหมู่สิบเอ็ด ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นบ้านอิหยังนะครับ อ่ารถแห่หลายนะครับ บุญบั้งไฟบ่อใหญ่บรบือครับพี่น้องบรบือพี่น้องสารคามหรือว่าใกล้เคียงครับ มาม่วนมาซื่นมาเบิ่งขบวนบั้งไฟนะครับ มาเบิ่งรถแห่นะครับ ส่ำเป็นมหกรรมรถแห่เลยนะครับจะเกือบสิบกว่าคันนะครับ มีแต่คันใหญ่ๆนะครับ มีแต่สิบสองล้อมีแต่สิบล้อคันใหญ่ๆครับลำเบิ่งในโปสเตอร์ลำเพลินน้อยกว่าหมู่นะครับ โอ๊ย นะครับอดอดใจไว้นะครับอดใจอีก อีกไม่นานเกินรอนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเป็นสิบสองล้อส่ำเพิ่นแล้วบัดนี้ ไปไสมาไสก็สิเทะเลอเทะเลอคือกันล่ะบัด <laughs> นะครับแต่กี้ไปแบบหล่อๆนะครับบัดนี้ก็จะไปแบบดุๆไปแบบโหดๆนะครับ เออ New ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ เพิ่นสิมีคำว่า Super Big พร้อมบ่นะครับ <laughs> พี่น้องก็โปรดติดตามนะครับ เอาจั่งใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเพิ่นเอ่อเรียบร้อยสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ